จนมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ ก็มีช่างภาพคนหนึ่งทักมาจากทาง Facebook อะค่ะ มีเสนอจะถ่ายภาพบิกินี่ชุดชั้นใน เราก็ไปที่บ้านเขา ซึ่งเขาปักหมุดไว้ว่าเป็นสตูดิโอ เราก็ถ่ายจนถึงกระทั่ง4 โมงเย็นนะคะแล้วช่างภาพก็เลยแบบมีการพูดบอกว่าถ่ายแบบถอดไหม แล้วคือเราก็บอกว่าเราไม่ถ่าย ปกติเราไม่ถ่ายถอดอยู่แล้วเขาก็เลยพูดแบบ พูดเหมือนขู่บังคับอะค่ะบอกว่า เออเดี๋ยว จะมีค่าจ้างเพิ่มหรืออะไรประมาณนี้ พูดบังคับจนเรารู้สึกหวาดกลัว แล้วก็แบบต้องตามน้ำอะค่ะ เพราะว่าเราอะอยู่กับเขาในห้องนั้นอะเพียงแค่2 ต่อ 2อะค่ะ แล้วเขาก็ค่อนข้างตัวใหญ่เราก็ตัวเล็กอะค่ะ เราคิดว่าเราน่าจะสู้ไม่ได้ด้วย ที่มีผลกระทบมากก็เพราะว่าเริ่มเป็นคนใกล้ตัวค่ะทักมาบอกว่ามีผลงานใน OnlyFans หรอ ว่าเราก็ไม่ได้ตอบไปเพราะว่าเรารู้สึกเริ่มอายแล้วก็เริ่มเป็นกังวลด้วย
ไหม
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลนะครับร้อยเอกปริญญาโคตรสาขานะครับ มีหมายค้นของศาล อาญาธนบุรีนะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของสื่อลามกอนาจารและสิ่งผิดกฎหมายอื่นนะครับ มือถือพี่อยู่นะครับ
นี่คือห้องนอนถูกต้องไหมฮะ
ไอ้ห้องสตูดิโอนี่อยู่ตรงไหน
ห้อง
ที่พี่ใช้ถ่ายอะ
นี้ครับ
ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้เลยเหรอ
ผมถามนิดนึงภาพของพี่ที่พี่ถ่ายเนี่ยพี่เอาไปไว้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
VK กับ OnlyFans เนี่ยแต่ว่าไอ้พวกนั้นน่ะผมไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าโดนจับครั้งที่แล้ว
นะอะไรที่เกี่ยวข้องผมก็จะ
ก็ไม่ผมไม่รู้ไงว่ามันอะไรในนี้ไง
งั้นให้พี่ผู้หญิงก็เปิดให้เราดูว่าเป็นงานจริงหรือเปล่าช่างภาพอยู่ไหม
เดี๋ยวค่อยเออ
ครับ
ยังเป็นช่างภาพอยู่ไหม แล้วเป็นงาน
ไม่ได้เป็นจริงจังหรอกครับถ่ายเล่นๆ
จริงจังแล้วเป็นงานอะไรเล่นๆ
ครับ ลองครับอันนี้โทรศัพท์ใครเดี๋ยว
อ๋อของพี่ผู้หญิงเขา จากภาพที่ปรากฏในเนี้ย เขาอนุญาตจริงไหมอนุญาตให้เผยแพร่หรือเปล่าหรืออนุญาตให้คุณแค่ครอบครอง แล้วส่วนใหญ่เนี่ย เราติดต่อกันยังไงเอ่ยในการนัดมาถ่าย
ก็ติดต่อผ่าน Facebook ครับ
Facebook ของเราเอง
ครับ
คือห้องอันนี้ไงสถานที่ตรงนี้เลยถูกต้องไหม
นี่ครับ
ครับ
เนี่ยมีหมอนเนี่ยหมอนตรงนี้เลย ก็ตอนแรกก็มีการถ่ายในเชิงเซ็กซี่ก่อนถูกไหม พอมาตอนหลังก็จะมีการถ่ายในเชิงอันนี้นะ
ว่าถ่ายนูดแรง
ถ่ายแบบอนาจาร